เราสามารถใช้บุญช่วยคนอื่นได้ไหมครับ
มันต้องอยู่ที่วิชาจรณะ คือความประพฤติคือจรณะวิชาคือความรู้
ครับ
ถ้ามีทั้งวิชาและความรู้อาจช่วยได้ อย่างเช่นกรณีในอดีตพระเจ้าเคยต่อชีวิตให้กับ กุมารน้อยเรียกว่ากุมารกัสสปะ
ครับ
คือกุมารคนนี้ มีพ่อแม่แก่มากแล้ว มีลูกเอาตอนแก่ แล้วได้ลูกมาก็โดยการไปขอจากเทวดา
อืม ครับ
แต่พอถึงอายุ ครบรอบ7 ขวบเนี่ย พ่อแม่ก็อุ้มอ๋อไม่ใช่ไม่ถึง7 ขวบ7 วันเนี่ยพ่อแม่ก็อุ้มลูกนะไปหาพราหมณ์ผู้อาวุโสของหมู่บ้าน ไปหาครูบาอาจารย์ผู้มีรู้ความรู้ พราหมณ์ก็ให้พร พ่อแม่ว่าจงอายุยืนสุขภาพแข็งแรงพอมาถึงคราวของกุมารน้อยก็
อ่า
หยุดไม่ให้พร
ครับ
พ่อแม่ก็เลยถามว่าเอ้าทำไมไม่ให้พรลูกชายอ่ะฉันต้องการให้ท่านได้ให้พรกับลูกชายดิฉัน จะให้ได้ยังไงลูกมึงจะตายภายใน7 วันเนี่ย
อ๋อ ฮะ
แล้วก็สุดท้ายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซึ่งมีลูกตอนแก่ก็เศร้าใจมากไม่รู้จะทำยังไงร้องห่มร้องไห้ จนกระทั่งได้ข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ามาพักอยู่ในเมือง
ครับ
ที่ตัวเองพักอาศัยอยู่ก็พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็เล่าสู่กันฟังก็ขอพรอีกไปขอพรฟังธรรมเสร็จเรียบร้อยก็ขอพรพระพุทธเจ้าก็ให้พร ขอท่านจงเป็นผู้เจริญอายุวรรณะ พอมาถึงลูกพระพุทธเจ้าไม่ให้พร พราหมณ์ทั้งสองคนก็เลยถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ให้พรลูกดิฉันละเจ้าคะอ๋อ
ครับ
ลูกของ โยมเนี่ยจะต้องตายภายใน7 วัน
อืมครับ
พราหมณ์สองคนผัวเมียก็ปล่อยโฮเลยนี่ถ้าพระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้ก็ไม่รอดแน่แล้วแล้วทำไงล่ะ พระเจ้าก็เลยดูอดีตของเด็กคนนี้ก็รู้ว่า เด็กคนนี้มีอุปนิสัยพระอรหันต์ แต่ที่ต้องตายภายใน7 วันเพราะมีอุปฆาตกรรมมาตัดรอน
อ๋อ
ท่านก็เลยแนะวิธีที่จะต่ออายุลูก
ด้วยการยังไงครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
<laughs> เนี่ยหลวงปู่อะ ต่ออายุลูกด้วยการ ให้บุญ <laughs> เนี่ยหลวงปู่อะ หลวงปู่
เสียงคอแห้งคอแห้ง
จะให้ แหคอแห้งโอเคครับเอาเข้าใจได้ครับ
แสบ แหบ แหบแหบคอแหบ
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์อ่ะเป็นหนังซีรีส์ติดตามตอน
ครับ สองเรื่องละเดี๋ยวผมโน้ตไว้
สองเรื่องซีรีส์สองเรื่องแล้ววันนี้เดี๋ยวนี้ดูไตเติ้ลซีรีส์สองเรื่องแล้ว
โน้ตไว้ <laughs> ครับ คำถามต่อไปครับ
แถมตอนจบให้ด้วยหน่อยหนึ่งก็ได้
อ่ะโอเคครับ
เด็กคนนี้หลังจากต่ออายุแล้ว มีอายุถึง108 ปีเลยนะ
เหรอฮะ แต่เดี๋ยวหลวงปู่จะมาพูดต่อ
ไม่
ครั้งหน้า
เอาตอนจบไงจะได้
อ๋อ
รอด
อ๋อโอเคถือว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ ส่งบุญให้
ไม่ใช่คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยเหรอฮะ
เขามีกรรมวิธีมีกระบวนการ
ส เออเนี่ยผมอยากจะรู้ฮะหลวงปู่คือแบบว่า
บทติดตามตอนต่อไป
โอเคงั้นผมจะโน้ตไว้ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาถามหลวงปู่ว่า
ขั้นโฆษณา ขี้ผึ้งเทพโอสถทาผัวหอมเมียทาเมียหอมแม่ยายขั้นโฆษณา
<laughs> ฮะ